สวัสดีครับ ถ่ายทอดสดครับ ขออนุญาตรีวิวสินค้านะครับ สินค้าทำขึ้นจากเหล็กแหนบนะครับ เหล็กแหนบชุบแข็งจากบ่อน้ำมันนะครับ อันนี้เป็นงานสั่งทำนะครับ ของ คุณสงวนนะครับ ของคุณสงวนจากจังหวัดยโสธรนะครับ อำเภอมหาชัย อำเภอ มหาชนะชัยนะครับ ครับ ท่านสงวนเสร็จแล้วนะครับ ท่านสั่งมา เหล็กแหนบนะครับ ยาว 13 นิ้ว ยาว 13 นิ้วนะครับ ด้ามทำจากไม้ประดู่นะครับ ใส่หมุดทองเหลืองให้ 8 ตัวเลยนะครับ 9 10 ทั้งรูร้อยเชือกแล้วก็โมเสสหนึ่งอันนะครับ แน่นหนาไม่ต้องกลัวหลุดนะครับ สันหนา 8 มิลครับ ด้าม สันหนา 8 มิลครับ กว้าง 2 นิ้ว 4 หุนนะครับ ครับ เรามี ฝักท่อ PVC แถมให้หนึ่งอันนะครับ เจาะรูให้ 3 รูนะครับ คุณสงวนนะครับ จาก ลูกค้าผู้มีพระคุณทางจังหวัดยโสธรนะครับ เตรียมตัวรอรับได้ครับ งานเสร็จแล้ว ผมประมาณนี้นะครับ ขาดครับ ตอไม้ไผ่แห้งครับ หลังจากฟันตอไม้ไผ่แห้งนะครับ มาดูคมครับ ผมยังเหมือนเดิมนะครับ คุณสงวนเตรียมตัวรอรับได้เลยนะครับ ท่านครับ เสร็จแล้ว ลูกค้าผู้มีพระคุณ สันหนา 8 มิล กว้าง 2 นิ้ว 4 หุน ด้ามไม้ประดู่ยาว 6 นิ้วนะครับ คุณสงวนนะครับ เตรียมตัวรอรับได้เลยนะครับ เรามีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ ท่านได้รับสินค้าแล้วค่อยจ่ายตังค์นะครับ ขอบคุณครับ